กลอนดอกสร้อย จาก รำพึงในป่าช้า ทำนองเสนาะ ดังนี้ค่ะ
วังเอยวังเวง งางแงงย่ำค่ำระฆังคาน ฝูงวัวควายพายลาทิวาการ ค่อยค่อยผ่านท้องทุ่ง มุ่งถิ่นตน ชาวนาเหนื่อยอ่อนต่างจรกลับ ตะวันลับอับแสงทุกแห่งหน ทิ้งทุ่งมืดมัวทั่วมณฑล และทิ้งตนตูเปลี่ยวอยู่เดียวเอ่ย ยามเอ่ยยามนี้ ปัทภีมืดมัวทั่วสถาน อากาศเยือกเย็นหนาวคราวิกาล สงัดปานป่าใหญ่ไร้สำเนียง มีก็แต่เสียงจิ้งหรีดกระกรีดกริ่ง เรไรริ่งร้องครมระงมเสียง คอกควายวัวรัวเกราะ เปาะแปะเพียง รู้ว่าเสียงเกราะแว่ว แผ่วแผ่วเอ่ย